วันนี้มาแนะนำมอเตอร์มิตซูบิชิ รุ่นกันน้ำ ค่า protection กันน้ำอยู่ที่ ไอ บี ห้าสิบห้า มอเตอร์ทั้งสองตัวนี้เป็นแบรนด์มิตซูบิชิทั้งคู่นะครับ ตัวสีดำข้างขวามือนี่เป็นแบรนด์มิตซูบิชิกำลังครึ่งแรงม้าไฟสองสาย ตัวสีเทาด้านซ้ายมือเป็นแบรนด์มิตซูบิชิกำลังหนึ่งแรงม้าไฟสองสาย สังเกตดูนะครับ ตัวหนึ่งแรงม้าไฟสองสาย ยังมีขนาด body ที่ เล็กกว่าตัวครึ่งแรงม้าไฟสองสายตัวสีดำด้านขวานะครับ แต่แม้ว่ารูปร่างจะมีขนาดเล็กกว่าก็จริงนะครับ แต่ แบรนด์มิตซูบิชิมั่นใจในเรื่อง มั่นสามารถมั่นใจได้ในเรื่อง กำลังแรงม้าที่เต็มอยู่แล้วครับ ตัวตัวขวามือนี่นะครับ เป็นมอเตอร์มิตซูบิชิทั่วไป ขนาดครึ่งแรงม้านะครับ จะใช้เฟรมอยู่ที่ แปดสิบ เอ็ม นะครับ เป็นเฟรมนะครับ ก็คือว่าครึ่งแรงทั่วไปมิตซูบิชิก็จะใช้เฟรมที่ แปดสิบ นี่แหละครับ แต่ตัว ตัวซ้ายมือนี่นะครับ จะใช้แม้เป็นกำลังหนึ่งแรงม้า แต่เราใช้เฟรมที่ เก้าสิบ เอส นะครับ เลยดูแล้วเล็กกว่านะครับ จุดประสงค์ของการใช้มอเตอร์ ตัวสีเทาเนี่ยนะครับ มิตซูบิชิเขาออกแบบมาให้ใช้ใน ลักษณะติดตั้งกับ product อะไรสักอย่างหนึ่งที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ที่ผมว่าจำกัดก็คือว่าสมมติว่าตัวขวาขวาขวามือครึ่งแรงตัวนี้นะครับ มันจะมีกล่อง terminal โผล่มาอยู่ด้านข้างใช่ไหมครับ เวลาเราไปติดตั้งเครื่องจักรหรือสักอย่างเนี่ยครับพื้นที่จำกัดเนี่ยเรา มันอาจจะ ไม่สามารถไปติดตั้งได้เพราะว่าติดกล่อง terminal ด้านขวามือนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมิตซูบิชิก็เลยออกแบบ มอเตอร์ตัวนี้มาให้เป็นให้มีกล่อง terminal อยู่ด้านบนแทนนะครับ ไม่ได้อยู่ด้านข้างเหมือนตัวสีดำ การติดตั้งในเครื่องจักรหรืออะไรสักอย่างที่เป็นช่องแคบๆเนี่ย จึงสามารถใช้มอเตอร์ตัวนี้ เข้ามาติดตั้งได้นะครับ มอเตอร์ทั้งสองรุ่นนะครับ ถ้าเป็นตัวสีดำเนี่ยนะครับ จะมี เครื่องหมายการค้ามิตซูบิชิเห็นชัดเจนที่เป็นดอก ดอกจิกสามดอกนี่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เพื่อผลิตที่โรงงานมิตซูบิชิอิเล็กทริกออโตเมชั่นไทยแลนด์นะครับ ใช้รหัสว่า S Singapore C Canada F France ขีด คิว อาร์ นะครับ แต่ตัวสีเทานี่นะครับ จะใช้รหัสในการขายว่า เอ็ม อี ที ขีด S Singapore L Los Angeles นะครับ แต่ว่าผลิตที่โรงงาน Mitsubishi Electric Automation Thailand เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่มีเครื่องหมายเครื่องหมายการค้าที่เป็นรูปดอกจิกสามดอกนะครับ แต่ว่าเป็น ผลิตที่โรงงานมิตซูบิชิเหมือนกัน เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าตัวสีเทาก็เป็นมอเตอร์มิตซูบิชิเช่นกันครับ การใช้งานก็อยู่ที่ลูกค้าว่า เลือกไปใช้งานในลักษณะที่อย่างที่ผมบอกได้ทีแรกว่า เครื่องติดเครื่องจักรสักตัว ในพื้นที่จำกัดถ้าเราติดกล่องติด มีข้อจำกัดว่าติดตรงกล่อง terminal ตรงนี้เราก็ หาซื้อเป็นรุ่นนี้แทนที่กล่อง terminal อยู่ด้านบนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นมอเตอร์มิตซูบิชิที่ใช้ดีมากนะครับตัวนี้ ขอแนะนำครับ